สวัสดีครับทุกคนกลับมาอัปเดตฟิกเกอร์ Qposket ประจำเดือนมกราคมนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ มีฟิกเกอร์ที่ออกมาใหม่จากหลายเรื่องเลยครับ โดยชุดแรกจะมาจากเรื่อง Evangelion ซึ่งช่วงนี้เราจะได้เห็นฟิกเกอร์จากเรื่องนี้ทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ากำลังจะมีหนังภาคใหม่ฉายในช่วงปีนี้นั่นเอง มาเริ่มที่ตัวแรกกับ Evangelion New Theatrical Version เลจะมาพร้อมกับชุดปลั๊กสูทที่ต้องใช้ในการขับเอวา ทรงผมของเธอนั้นจะดูเปลี่ยนไปจาก Qposket รุ่นที่ผ่านๆมานะครับ ใบหน้าและดวงตาจะแสดงออกถึงความเย็นชา ในแบบ A เลจะมีผมสีฟ้ากับชุดปลั๊กสูทสีขาว ที่จะมีความมันวาวของตัวชุดอยู่ และเสริมด้วยรายละเอียดต่างๆของชุดมาเล็กน้อยครับ ส่วนของแบบ B เลจะมีผมสีม่วง และชุดปลั๊กสูทสีจะออกไปทางขาวอมม่วงนะครับ ความสูงของเลตัวนี้จะอยู่ที่ 14 เซนติเมตร คาแรคเตอร์ตัวต่อมาจะเป็นผู้พันคาซึรางิมิซาโตะแห่งกองบัญชาการเนิร์ฟ ซึ่งบทบาทของเธอจะเป็นผู้ดูแลของชินจิในการขับเอวา ท่าโพสและใบหน้าจะมาในสไตล์สาวมั่นนะครับ มีการแต่งหน้าทาปากเล็กน้อย มิซาโตะแบบ A สีเสื้อและสีผมจะออกมาในโทนแดงดำ ตัวเธอจะสวมเครื่องประดับเป็นสร้อยคอไม้กางเขนสีเงินไว้อยู่ ในแบบ B สีจะออกโทนสว่างกว่ามากครับ เสื้อของมิซาโตะจะมีสีแดงสดอย่างเห็นได้ชัด และส่วนสูงของฟิกเกอร์ตัวนี้จะอยู่ที่ 14 เซนติเมตรนะครับ เซตต่อมาจะมาจากเรื่อง Sailor Moon กับ The Movie ภาค Bishoujo Senshi Sailor Moon Eternal เริ่มที่คาแรคเตอร์แรกครับกับ Super Sailor Mercury มิซุโนะอามิ ฉายาสาวน้อยอัจฉริยะ ผู้แปลงร่างเป็น Sailor Mercury งาน Qposket ซีรีส์ Sailor Moon จะมีโทนสีสันสดใส ที่มีการแยกโทนสีอย่างโดดเด่น Sailor Mercury จะมีดวงตากลมโตสีฟ้า รัดเกล้าสีทองประดับด้วยคริสตัลสีฟ้าเมทัลลิก เสื้อจะประดับด้วยโบสีฟ้ารูปหัวใจ ด้านหลังก็จะติดโบขนาดใหญ่ไว้อยู่ด้วยครับ ในแบบ A ผมของเธอจะมีสีน้ำเงินเข้ม สีชุดและรองเท้าบูทก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มตัดกับสีขาว ในแบบ B ผมของ Sailor Mercury จะเป็นสีฟ้าครับ โทนสีทั้งชุดจะออกแบบเป็นโทนสีฟ้าอ่อนเช่นกัน ส่วนสูงของ Sailor Mercury จะอยู่ที่ 14 เซนติเมตร มาดูงานเซเลอร์คนต่อมาครับกับ Super Sailor Mars ฮิโนเรสาวน้อยผู้แปลงร่างเป็นเซเลอร์มา โดยปกติเธอจะทำหน้าที่เป็นมิโกะประจำที่ศาลเจ้าฮิคาวะด้วยนะครับ ใบหน้าของเธอจะมีความสวยคม พร้อมกับสีผมดำขลับที่โดดเด่น รัดเกล้าของเธอจะเป็นสีทองประดับด้วยคริสตัลสีแดง สำหรับท่าโพสจะมีลักษณะคล้ายกับการถ่ายแบบแฟชั่นเลยนะครับ ฟิกเกอร์แบบ A ผมของเธอจะมีสีดำ ชุดจะเป็นสีแดงที่ดูออกไปทางโทนหม่น มีโบสีม่วงรูปหัวใจประดับที่เสื้อ รองเท้าจะเป็นรองเท้าส้นสูงครับ แตกต่างจากของ Sailor Mercury ในแบบ B สีผมจะออกไปทางโทนน้ำเงินเข้ม สีของชุดก็จะเป็นสีแดงสดตัดกับสีขาว โดยรวมแล้วจะดูสีสันสดใสกว่าในแบบ A มากนะครับ ส่วนสูงของเซเลอร์มานั้นจะอยู่ที่ 14 เซนติเมตร เซตต่อมากับ Disney Character ในชุดลาพันเซลอวตารสไตล์ เจ้าหญิงลาพันเซลกับชุดที่ออกแบบมาได้ดูน่ารักมากๆเลยครับ เป็นชุดที่ดูออกไปแนวทางสปอร์ตนะครับ เสื้อวอร์มของเธอจะมี hood ขนาดใหญ่คลุมผมที่ยาวละพื้น และเธอก็ยังใส่รองเท้าผ้าใบที่ดูเข้ากับเซตชุด จากซีรีส์ของเจ้าหญิงอวตารสไตล์ทั้งหมด ผมมองว่าชุดของลาพันเซลจะดูโดดเด่นที่สุดในตอนนี้เลยครับ แบบ A ชุดของเธอจะออกสีม่วงอมชมพูตัดกับกางเกงสีม่วงเข้ม ที่มีลวดลายดาวสีเหลืองประดับอยู่ สีผมของเธอจะเป็นโทนสีเหลืองเข้มนะครับ แบบ B จะเป็นผมสีเหลืองอ่อน และชุดก็จะเป็นโทนม่วงอ่อนตัดสลับกันครับ ความสูงของตัวลาพันเซลจะอยู่ที่ 14 เซนติเมตร งานต่อมาจะเป็นจากอนิเมะเรื่อง Love Live Sunshine นะครับ ที่มีสมาชิกคนใหม่ๆของวงเข้ามาเพิ่มเติมจากชุดก่อน รอบนี้เราจะมาพบกับคุนิคิดะฮานามุระ นักเรียนชั้นมัธยมปลายปีที่ 1 คาแรคเตอร์ของเธอจะเป็นสาวน้อยตัวเล็กเรียบร้อย ชอบการอ่านหนังสือและร้องเพลงเป็นอย่างมาก ชุดไอดอลของเธอนั้นจะมาในโทนสีเหลือง และเป็นชุดที่มีกระโปรง2ชั้นนะครับ โทนผมของเธอจะมีสีน้ำตาลประดับด้วยโบดอกไม้ทั้งสองข้าง แขนจะใส่กำไลสีเหลืองไว้อยู่ ทั้งแบบ A และแบบ B สีจะดูไม่แตกต่างกันมากครับ จะต่างตรงแบบ B สีจะออกไปทางลักษณะเนื้อของไข่มุก ความสูงของคุนิคิดะฮานามุระจะอยู่ที่ 14 เซนติเมตรนะครับสำหรับคนที่ 2 ของ Love Live คือซากุระอุจิริโกะ สาวน้อยผมยาวชั้นมัธยมปลายปีที่ 2 ในเนื้อเรื่องเธอจะเป็นนักเรียนที่ย้ายเข้ามาใหม่ครับทำให้วางตัวเงียบๆในช่วงแรก เธอจะมีความสามารถทางด้านการเล่นเปียโนทำให้ถูกชักชวนเข้ามาในวงนี้ครับ ฟิกเกอร์ของเธอจะมาในโทนน่ารักน่ารักแบบสาวหวาน กับชุดไอดอลที่ออกมาในโทนสีชมพู ความแตกต่างของทั้งแบบ A และแบบ B จะเหมือนของตัวฮานามุระนะครับ ที่โทนสีจะเหมือนกันทั้งหมด แต่ในแบบ B จะเป็นสีแบบเนื้อไข่มุกที่ดูเงางามกว่า ความสูงของตัวเธอนั้นจะอยู่ที่ 14 เซนติเมตรนะครับ มาต่อกันที่ค่าย DC ครับ กับ Harley Quinn Spending Awakening Bird of Prey Harley Quinn ในเวอร์ชันที่ 3 ของเซตนี้ จะมาในชุดสบายๆ เสื้อยืดกางเกงยีนนะครับ ที่ชุดจะมีลักษณะคล้ายกับในภาพยนตร์ ลายของตัวเสื้อจะเป็นลายที่เขียนว่า Harley Quinn อยู่ ทางมือขวาจะใส่เป็นเครื่องประดับอัญมณีหลากสีครับ ในส่วนของใบหน้าจะดูออกหวานๆมากกว่าเซตอื่น ในแบบ A จะไฮไลท์ผมเป็นสีชมพูและสีน้ำเงินอมเขียว เสื้อสีขาวกางเกงยีนสีน้ำเงินเข้ม และรองเท้าจะเป็นสีขาวครีมครับ ส่วนแบบ B จะเปลี่ยนเป็นไฮไลท์ผมสีม่วงและน้ำเงินแทน เสื้อจะเปลี่ยนมาเป็นสีชมพูครับ และกางเกงสีน้ำเงินอ่อน สำหรับตัว Harley Quinn ในซีรีส์นี้น่าจะมีออกมาอีกหลายแบบนะครับ เพราะในภาพยนตร์เธอก็เปลี่ยนชุดไปเยอะมากๆด้วย สำหรับส่วนสูงของเธอนั้นจะอยู่ที่ 14 เซนติเมตรนะครับ มาดูเซตสุดท้ายของคลิปนี้กันนะครับ จากเรื่องไยบะดาบพิฆาตอสูร ฟิกคนแรกก็คือฮาชิบิระอิโนสุเกะนะครับ ที่ตอนนี้เขาได้ถอดหัวหมูป่าออกพร้อมกับโชว์ใบหน้าหล่อๆกันแล้วนะครับ เป็นใบหน้าที่ต่างจากบุคลิกของเขาอย่างมาก พอเป็นงาน Qposket ก็เพิ่มความน่ารักไปอีกเท่าตัวเลยครับ ตัวฟิกเกอร์จะมาในท่า pose การยืนกอดอก พร้อมกับเก็บดาบเข้าฝักเหน็บไว้ข้างตัว ผ้าคาดเอวที่เป็นหนังกวางก็จะมีการลง detail ของเส้นขน ด้านข้อเท้าก็จะเป็นขนสัตว์ปกคลุมอยู่นะครับ ในแบบ A จะลงสีสันเน้นตามตัวอนิเมะ ปลายผมสีน้ำเงิน กางเกงดำ และขนสัตว์สีน้ำตาล ในแบบ B จะเป็นโทนสีเขียวแก่ กางเกงสีเขียว และขนสัตว์ก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนด้วยครับ สำหรับส่วนสูงของอิโนสุเกะก็จะอยู่ที่ 14 เซนติเมตรนะครับ สำหรับฟิกเกอร์ Qposket ตัวสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือเรนโกคุเคียวจูโร่ ถึงแม้ว่าเขาจะมาในซีรีส์น่ารักน่ารักอย่าง Qposket แต่เจ้าตัวก็ยังคงความเท่แฝงไว้อยู่ครับ กับท่า pose ประจำตัวการนำดาบนิจิรินปักไว้ที่พื้น มีฮาวาริลายเปลวเพลิงสะบัดปลิวไปทางด้านหลัง ตัวสีสันของดาบจะถูกลงไว้อย่างดีครับ มีสีของเปลวเพลิงและสีของโลหะ ฟิกเกอร์แบบ A ก็จะคงสีเดิมที่เด่นออกมาทั้งโทนสีแดงและสีเหลืองสด ในแบบ B จะมีสีสันที่ลักษณะคล้ายกับฤดูใบไม้ร่วงเลยนะครับ ที่ดูให้อารมณ์เหงาๆปนเศร้า มีโทนสีน้ำตาลอ่อนตัดสลับกัน ดาบนิจิรินก็จะเปลี่ยนสีทั้งตัวดาบด้วยครับ ในชิ้นส่วนต่างๆที่เป็นโลหะก็จะมีการลงสีให้ความเงางามไว้ ส่วนสูงของเรนโกคุจะอยู่ที่ 14 เซนติเมตรนะครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ